แมทโดนแขวะอีกรอบหลังโผล่เม้นโพสต์ของแต้วณฐพรถือช่อดอกไม้ค่ะยังคงเป็นกระแสที่แรงไม่มีตกเลยจริงๆสำหรับดาราสาวสุดฮิตอย่างแต้วณฐพรเตมีรักค่ะที่ตั้งแต่ออกมาประกาศว่าโสดก็เป็นที่น่าจับตามองไปซะทุกเรื่อง เช่นเดียวกันกับล่าสุดที่ทางอินสตาแกรมของเธอนั้นได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับดอกไม้ช่อใหญ่สีชมพูค่ะแต่งานนี้ที่ทำเอาพีคมากๆก็คือแคปชั่นของสาวแต้วนี่ละจ้าที่เจ้าตัวเขาตั้งแฮชแท็กว่าซื้อเองจบนะจ๊ะ งานนี้ก็มีเหล่าแฟนๆเข้ามากดไลค์กันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่ายอมใจในแคปชั่นของเธอเลยจริงๆหลังจากนั้นไม่นานแก๊งสาวเฟอร์บี้อย่างนางเอกสาวสุดมั่นสาวแมทภีรนีย์คงไทยก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์เห็นว่า 555 ค่ะแต่งานนี้ดูเหมือนว่าจะไม่รอดดราม่าจนได้เมื่อเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกแล้วไม่ว่าจะเป็นนิสัยเหมือนกันเลยเดี๋ยวนี้การพิมพ์อะไรก็แรงๆงานนี้ก็มีชาวเน็ตออกโรงปกป้องว่าซื้อเองจบนะนี่แรงเหรอคะถ้าเปรียบเทียบกับการที่เขานั้นโดนด่ามาโดยตลอดแล้วไม่เคยพูดอะไรเลยนี่เราว่าเขาอดทนมามากแล้วนะ ท้ายสุดแล้วกระแสดราม่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายเลยล่ะค่ะ